สวัสดีครับวันนี้แหมดีใจจริงๆเลยนะมีคนส่งเพลงที่พี่แอ๊ดคาราบาวแต่ง เพลงให้ผมโอ้โห กับพี่น้องวงแฮมเมอร์นะเพราะมากเลย ชอบมากสรุปทุกอย่างในชีวิตผมนะฮะมาเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปเบตงนะฮะแล้วสุดยอดที่สุดก็คือสุดติ่งกระดิ่งแมว เพราะมากโอ้เพราะมากเลยขอบคุณมากนะพี่แอ๊ดนะพี่แอ๊ดเป็นศิลปินแห่งชาติรุ่นน้องผมก็จริงแต่ว่าอายุมากกว่าผม นะ หลายเดือนอยู่นะครับผมเกิดเก้าแปดต้นปีพี่แอ๊ดเกิดเก้าเจ็ดนะฮะใกล้กันเราเกิดใกล้กันโอ้ นับถือกันนะฮะผมก็นับถือพี่แอ๊ดมากนะครับเหมือนกันเช่นกัน นะครับสุดยอดที่สุดขอบคุณมากนะ พี่ขอบคุณมากขอบคุณพี่น้องแฮมเมอร์ด้วยนะน้องๆแฮมเมอร์ทุกคนนะฮะสุดยอดที่สุดเป็นเพลงที่แบบไพเราะมาก มาจากหัวใจผมเลยแบบนี้ทุกอย่างมันแทงใจฟังแล้วโอ้โหแทบร้องไห้เลยนะฮะสุดยอด ขอบคุณมากนะขอบคุณขอบคุณมากๆสุดยอดจริงๆ